กษณะรูปพรรณของคนร้ายนะครับ แต่งกายด้วยเสื้อผ้ารัดกุมนะครับสีเข้ม กางเกงเนี่ย คือตอนแรกข่าวออกมาว่าสีกากีแต่เราดูจากภาพเมื่อสักครู่เหมือนลักษณะจะเป็นกางเกงลายพรางมากกว่านะฮะเป็นกางเกงลายพรางใช่ไหมอ่ะเราได้รับคำยืนยันแล้วว่าเป็นภาพนี้นะครับผู้ต้องสงสัยเหตุยิงที่พารากอนแต่งตัวแบบนี้ลักษณะแบบนี้เลยสวมถุงมือแล้วก็ใส่รองเท้าบูทนะครับ ที่มือข้างขวาเนี่ยจะถือปืนสั้นออโตเมติกอยู่นะฮะ
ท่านผู้ชมที่กำลังหลบอยู่ด้านในนะคะซึ่งขณะนี้เราทราบว่ามีคนที่ยังหลบอยู่ขอให้ท่านจดจำภาพนี้ไว้นะคะ นี่คือรูปพรรณสันฐานเบื้องต้นของคนที่เข้าใจว่าเป็นผู้ก่อเหตุนะคะ คือพูดตามตรงว่าดูจากลักษณะการแต่งกายแล้วอะน่ากังวลพอสมควรค่ะพี่ไก่
ครับมี
บางคนเขาเรียกว่าเป็นชุดลำลองในการฝึกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
กางเกงลักษณะเหมือนกับเป็นกางเกงลายพรางรองเท้าบูท
ขณะนี้เนี่ยคือเนื่องจาก เพื่อนผมก็อยู่ภายในนะครับแล้วก็ส่งข้อความมาถาม คนข้างในเนี่ยอยากจะรู้สถานการณ์ แต่เราบอกตอนนี้ได้ว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ยืนยันอะไรกับเรานะครับ แล้วก็ ถ้าอยู่ในที่ที่ปลอดภัยอันนี้ส่วนตัวนะครับก็ถ้าปิดประตูของทาง ช็อปได้เนี่ยปิดไว้ก่อนอย่าเพิ่งเปิดนะครับเพราะว่ายังไม่มี การยืนยันใดๆจากทางเจ้าหน้าที่ ยังไม่ต้องเปิดประตูช็อปนะครับ เพียงแต่เจ้าหน้าที่บอกกับเราว่าสถานการณ์ยังไม่เรียบร้อย คาดว่าคนร้ายยังอยู่ภายใน ภาพซ้ายมือคือภาพของคนร้ายนะครับ เป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะครับ
ล่าสุดมีข้อมูลเข้ามาอีกชุดหนึ่งนะคะว่า บาดเจ็บตอนนี้ตัวเลขขยับขึ้นไปเป็นไม่ต่ำกว่า5ราย และ อันนี้หวังว่าจะ ไม่จริงนะคะแต่ข้อมูลเบื้องต้นที่รายงานมาคือ เสียชีวิตแล้ว3ราย ย้ำอีกทีนะคะตอนนี้ตัวเลขผู้บาดเจ็บขึ้นไปเป็นไม่ต่ำกว่า5รายและยืนยันการเสียชีวิตแล้ว3รายนี่คือข้อมูลเบื้องต้นนะคะ